SEC อาจปฏิเสธ อี ที เอฟ ทั้งหมด นักวิเคราะห์ Matrixport ครับ คาดว่า SEC เนี่ยจะปฏิเสธกองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ทั้งหมดในเดือนนี้ โอ้โห นี่เป็นข่าวที่น่าตกใจอีกแล้วนะครับ ก็ในขณะที่ชุมชนคริปโตนะฮะคาดหวังว่า SEC นะครับจะอนุมัติ Spot อี ที เอฟ นะฮะในไม่ช้า แต่ทาง Marcus Thelen นะครับนักวิเคราะห์ของ Matrixport เนี่ยกลับได้ออกมาคาดการณ์ว่า SEC นั้นจะปฏิเสธข้อเสนอของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ทั้งหมดเลยนะครับ แม้ว่าทางหน่วยงานจะมีการเรียกประชุมบ่อยครั้ง แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลของผู้ยื่นเอกสาร เอส วัน ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามครับ แต่ว่าเทเรนเนี่ยชี้ว่าในใบสมัครทั้งหมดที่ยื่นไปนั้นยังมีข้อกำหนดที่สำคัญ ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามก่อนที่ SEC จะสามารถอนุมัติได้นะครับ โดยตัวเขาเนี่ยอ้างถึงพลวัตทางการเมืองแล้วก็ข้อกังวลด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบครับ เพราะแม้ว่าการอนุมัติในครั้งนี้จะช่วยให้คริปโตเนี่ยได้รับความนิยมในสหรัฐนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าประธาน SEC อย่างแกรี่ เกนสเลอร์ครับจะมองว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยยังจำเป็นต้องมีการควบคุมอย่างเข้มงวดครับ ประธานเกนสเลอร์ครับจะไม่ยอมรับคริปโตในสหรัฐอเมริกาครับ และอาจใช้เวลานานกว่านานนะฮะกว่าเขาเนี่ยจะลงคะแนนให้อนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ครับ เราอาจจะได้เห็นการอนุมัติภายในไตรมาสที่สอง ปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ครับ แต่ว่าตอนนี้ใน SEC เนี่ยอาจจะปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดในเดือนมกราคม ซึ่งเขาบอกว่าอย่างแน่นอน โอ้โห มั่นใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ย นะ ทำไมมันต้องขนาดนี้ด้วย รู้สึกมันจะยุ่งยากเหลือเกินนะครับ และถ้าหากว่าการยื่น Bitcoin อี ที เอฟ ถูกปฏิเสธทั้งหมดในเดือนนี้จริงนะครับ ตัวเทเลนคาดว่าเราจะได้เห็นการชำระบัญชีมูลค่ากว่าหลายพันล้านดอลลาร์ครับ แล้วก็ส่งผลให้ราคา Bitcoin เนี่ยร่วงลงอย่างรวดเร็วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่าง สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ครับ แต่แม้ว่าจะมีความผันผวนในระยะสั้นหลังจากการปฏิเสธของ SEC ตัวเขานี่เชื่อว่าในปีนี้เนี่ยตลาดคริปโตจะมีภาวะกระทิงอย่างรุนแรงครับ จากเหตุการณ์ Bitcoin Halving และก็การเลือกตั้งในสหรัฐครับที่กำลังจะมาถึง ซึ่งตัวเขาคาดว่าราคาเหรียญจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่า สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ มันก็อาจจะเป็นการคาดการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีความเข้าเขานะที่ว่าราคา Bitcoin อาจจะมีการย่อลงก่อนที่จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งเหตุผลในการย่อลงมันก็มีหลายปัจจัย ปัจจัยหนึ่งที่เรื่องของ อี ที เอฟ เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยย่อลงและพุ่งขึ้นได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันที่สิบนี้เราจะได้รู้กันว่าจะเลื่อนหรือจะปฏิเสธจะยอมรับ ก็ต้องอดใจรอกันอีกสักนิดนะฮะ อดทนรอกันอีกสักหน่อยนะฮะ เหมือนรอจดหมายปรีดีนั่นเองนะครับ <laughs> โอเค อ่ะเอาเป็นว่าใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอกันทุกวันแบบนี้ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่ช่อง THAITOWN channel เท่านั้นเลยนะฮะ คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับ เพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับ support กันได้ง่ายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เติมเงิน เติมกำลังใจให้ผมได้ที่ True Money Wallet ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มจอยฮะ เป็น member เลยครับ เลือกเลยครับว่าจะเปย์รายเดือนแบบไหน ผูกกับบัตรได้เลย สบายๆ ตามใจคุณเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ